ตลกและ pop it เขาไม่ได้มีไว้ให้กินซะหน่อย เขามีไว้ให้กดเล่น แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย อะไรเนี่ยผักอีกแล้วเหรอ ฉันแทบจะไม่ใช่มนุษย์คนหนึ่งแล้วเนี่ยฉันแทบจะเป็นผักอยู่แล้วเนี่ย เธอจะให้ฉันกินผักอะไรนักหนาเนี่ย Hello Chili Please subscribe. Thank you. Three, two, one, go. หอมมาก ฮะ ขนมหมดแล้วเหรอ ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
กินแต่ขนมไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย
ฮะ เสียงใครพูดอ่ะ
ฉันเอง ฉันเป็นคนพูดเอง สวัสดี ฉันชื่อ pop it
นี่ฉันไม่ได้หูฝาดใช่ไหมเนี่ย ฮะ อะไรนะ pop it พูดได้เหรอ
ใช่แล้ว ฉันคือ pop it พูดได้ ยินดีที่ได้รู้จักนะชิวชิว
ฮะ อีกแล้วเหรอ คราวก่อนก็จะไอตีพูดได้ ครั้งนี้มาเจอ pop it พูดได้อีก ชีวิตฉันนี่มันดีจริงๆ
ดีใจด้วยนะก็นับว่าเป็นพรสวรรค์ที่ดีของเธอเลยแหละ ที่เราได้มาเจอกันในวันนี้ และวันนี้ก็เหมือนเคยนะ ฉันมีของวิเศษมาให้
ฮะ ของวิเศษอะไรอะ
ก็ฉันมี pop it มาให้กินยังไงล่ะ
ตลกและ pop it เขาไม่ได้มีไว้ให้กินซะหน่อย เขามีไว้ให้กดเล่น แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยจริงเนอะ
ไม่เชื่อเธอก็ลองกินดูสิ
อืมฉันไม่เชื่อหรอกนะ
ลองกินดู ไม่เชื่อก็ลองกินดู
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ นี่แครอท อีฉันไม่ชอบผัก
ทำไมอ่ะ ทำไมเธอไม่ชอบกินแครอทล่ะ
ก็เพราะว่าผักมันไม่อร่อย
งั้นลองกินฉันดูไหมล่ะ ฉันอร่อยนะ
งั้นเหรอ นี่มันนมนี่ฉันไม่ชอบกินนม
ทำไมถึงไม่ชอบกินนมล่ะ
ก็ฉันกินนมมาตั้งแต่เกิดแล้ว จนตอนนี้เก้าขวบก็ยังกินนมทุกวันอยู่ จะให้ไม่เบื่อได้ยังไง
ผักก็ไม่กิน นมก็ไม่กิน แล้วชอบกินอะไรกันล่ะเนี่ย
ฉันชอบกินไอติม นี่ไงฉันมี pop it ไอติมพอดีเลย เสกไอติมให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเธอไม่เสกไอติมให้ฉันล่ะ
มันไม่ใช่ผักอ่ะ
โอ้ย
มันกินแล้วก็อ้วนด้วยนะ
อืมงั้นกิน นี่เลย เสกซาลาเปาให้ฉันด้วยนะ เฮ้ย อีกแล้วนะ ซาลาเปามันไม่ดีตรงไหน
ไม่ให้กินหรอกซาลาเปากินแล้วก็อ้วนเหมือนกันเพราะมันเป็นแป้ง
นั่นก็ไม่ได้ ไอติมก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ แล้วจะให้กินอะไรเนี่ย หิวก็หิว
กินฉันสิ ฉันมีประโยชน์นะ
ฮ่าอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก็เหมือนสีม่วงเหมือนเดิมหรอก อืม ก็เถอะนะ เหลือแค่อันสุดท้ายแล้วก็ลองหน่อยกัน อะไรเนี่ยผักอีกแล้วเหรอ ฉันแทบจะไม่ใช่มนุษย์คนหนึ่งแล้วเนี่ย ฉันแทบจะเป็นผักอยู่แล้วเนี่ย เธอจะให้ฉันกินผักอะไรนักหนาเนี่ย
มันมีประโยชน์นะ
ไม่เอาฉันไม่ชอบกินผัก อุ้ย อืมมีอะไรกินอีกไหมอ่ะ
ไม่มีแล้ว นอกจากผักจานนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้ยขอร้องเถอะนะ pop it วิเศษ
ก็ลองกินดูหน่อยสิ เผื่อมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะ
ยอมกินนิดเดียวก่อนก็ได้ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ นมอัดเม็ดรสผักรวม
ใช่แล้ว ก็นี่มันคือนมอัดเม็ดรสผักรวมไงล่ะ มีผงผักถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอาหารสุขภาพมีประโยชน์สูงไม่ผสมน้ำตาลรสหวานจากนมโค มีพรีไบโอติกและผักถึง ห้า ชนิด ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง ช่วยทำให้หัวใจแข็งแรง ช่วยบำรุงสายตา
พอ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 หยุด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 ฉันรู้แล้วมันมีประโยชน์ ว่าแต่ฉันจะได้กินได้หรือ
ก็ได้
ว้าว นี่เหรอนมอัดเม็ดรสผัก อืม อร่อยดีแฮะ อืม ยังมีรสชาติขมๆเหมือนผักเลยแฮะ รสหวานอร่อยจัง
ไงล่ะ อร่อยใช่ไหมล่ะ บอกแล้วว่าฉันมีของดีมาให้นะ
อืม ใช่ มันอร่อยมากเลย ฉันก็ชอบมากด้วย ว่าแต่ถ้าฉันกินหมดจานนี้เธอจะให้นมอัดเม็ดฉันมาเยอะๆเลยใช่ไหม pop it ฉันชอบนมอัดเม็ด ขอบคุณมากเลยนะ pop it พูดได้ งั้นฉันขอหมดนี่เลยแล้วกันนะ ไปละ บ๊ายบาย
เอาไปหมดเลยเหรอ ไม่เหลือไว้ฉันเลยเหรอ อุ้ยฉันก็อยากกินเหมือนกันนะชิวๆ
และนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีรส original แล้วก็รสผักรวมด้วย อย่าลืมไปหาซื้อกันนะ